สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ ค่ะ ในวันนี้ก็กลับมาพบกับการเรียนออนไลน์กับครูกิ๊ฟและครูนกยูงกันอีกครั้งนะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ และในช่วงเช้านี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆค่ะ ซึ่งถ้าเด็กๆยังจำได้นะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนกันอยู่ในเรื่องคำที่มีพยัญชนะไม่ออกเสียงและสระไม่ออกเสียงนั่นเองนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงเป็นอย่างไร ค่ะ เดี๋ยวครูกิ๊ฟจะทบทวนให้เด็กๆได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ คำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงนะคะ หมายถึงคำที่มีรูปพยัญชนะและสระบางตัวปรากฏอยู่ แต่รูปพยัญชนะและสระตัวนั้นจะไม่อ่านออกเสียงเวลาอ่านนะคะ ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าจะมีคำบางคำนะคะ ที่จะมีพยัญชนะและสระปรากฏอยู่ แต่ว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะหรือสระตัวนั้นนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะจำแนกได้เป็นสามกลุ่มดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะก็คือไม่ออกเสียงรอเรือหรือหอหีบ ซึ่งอยู่กลางคำ เช่นคำว่าชลมากนะคะ อ่า ซึ่งรอเรือเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางคำนะคะ ซึ่งเวลาเราอ่านเนี่ยจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ แต่ว่าในคำเนี่ยจะมีรอเรือปรากฏอยู่นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะคำว่าพจนาถนะคะ พจนาถนะคะ จะมีรูปรอเรือปรากฏอยู่ในคำด้วย แต่ว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ แต่ว่าเมื่อรอเรือกับถอถุง อ่า ผสมเข้ากันแล้วก็คือจะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กดนั่นเองนะคะ ค่ะ คำต่อไปก็คือคำว่าปรารถนา อ่า ปรารถนาคำนี้เด็กๆก็ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ซึ่งในคำเนี่ยจะมีรอเรือปรากฏอยู่ด้วย แต่ว่าเวลาอ่านเนี่ยเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ ต่อไปค่ะ พราหมณ์ พราหมณ์นะคะ ซึ่งจะมีหอหีบปรากฏอยู่ในคำด้วย แต่ว่าเวลาเราอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงหอหีบนะคะ จะอ่านว่า พรอามพราหมณ์นะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือจะเป็นในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ที่ไม่อ่านออกเสียงรอเรือหรือหอหีบนะคะ ต่อไปค่ะมาดูกลุ่มที่สองนะคะก็คือไม่ออกเสียงรอเรือที่อยู่หลังตัวสะกดนะคะค่ะกลุ่มที่หนึ่งเมื่อกี้ก็คือรอเรือที่อยู่ตรงกลางคำนะคะแต่ว่ากลุ่มที่สองเนี่ยจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือที่อยู่หลังตัวสะกดนะคะอย่างเช่นคำว่ากเกษตรนะคะ กเกษตรซึ่งถ้านักเรียนสังเกตนะคะก็คือรอเรือเนี่ยจะอยู่หลังตัวสะกดนะคะแต่ว่ามันจะมีรูปรอเรือปรากฏอยู่แต่ว่าเวลาอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ ค่ะคำต่อไปก็คือคำว่า มิตร มิตรนะคะมิตรคำนี้ก็คือนักเรียนสังเกตนะคะจะมีรอเรือนะคะออยู่หลังตัวสะกดที่เป็นตอเต่านะคะซึ่งในรูปเขียนจะมีรอเรือปรากฏอยู่ด้วยแต่ว่าเวลาเราอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะจะอ่านว่ามออิดอมิตรนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าเพชร เพชรนะคะซึ่งถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยก็คือจะมีรอเรือนะคะอยู่หลังตัวสะกดที่เป็นตัวชอช้างนะคะอ่าซึ่งชอช้างนะก็คือจะเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กดนะคะอ่าแต่คำนี้เนี่ยเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะอ่าซึ่งในคำเนี่ยจะมีรอเรือปรากฏอยู่แต่ว่าเวลาเราอ่านนะคะเราจะอ่านว่า พอเอดอเพชรนะคะเด็กๆค่ะและนี่นะคะก็คือจะเป็นประเภทกลุ่มที่สองที่ไม่ออกเสียงรอเรือที่อยู่หลังตัวสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะกลุ่มที่สามนะคะกลุ่มที่สามก็คือจะไม่ออกเสียงสระอิหรือสระอุที่อยู่กับตัวสะกดในคำบางคำนะคะซึ่งคำบางคำเนี่ยก็คือจะมีรูปสระอิและสระอุปรากฏอยู่ในคำนะคะแต่ว่าเวลาเราอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงที่เป็นสระอิและสระอุนะคะอย่างเช่นคำว่าเหตุ เหตุคำนี้ถ้าถ้าว่าอ่านตามตัวนะคะจะอ่านเหมือนกับคำว่าเหตุใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วไม่ได้อ่านว่าเหตุนะคะเราจะอ่านว่าเหตุเพราะว่านักเรียนสังเกตสระอุที่ตอเต่านะคะเราจะไม่อ่านออกเสียงสระอุดังนั้นคำนี้อ่านว่าหอเอดอเหตุนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าพะยาธิ พะยาธินะคะอ่าซึ่งถ้าอ่านตามตัวเนี่ยก็จะอ่านเหมือนกับคำว่าพะยาธิใช่ไหมคะเด็กๆอ่าแต่จริงๆแล้วคำนี้ไม่ได้อ่านว่าพะยาธินะคะอ่าถ้านักเรียนสังเกตนะคะจะมีสระอิที่ทอทงใช่ไหมคะแต่สระอิตัวนี้เนี่ยเราจะไม่อ่านออกเสียงนะคะอ่าสระอิตัวนี้เนี่ยจะอยู่บนตัวสะกดนะคะดังนั้นคำนี้เราจะอ่านว่าพะยาธินะคะพออะพะยออาดอญาติซึ่งเราจะไม่อ่านออกเสียงสระอิที่อยู่บนตัวสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าภูมิใจ ภูมิใจ อ่าซึ่งถ้าเราอ่านตามตัวเนี่ยมันก็จะอ่านว่าภูมิใจใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคำนี้ไม่ได้อ่านว่าภูมิใจนะคะนั่นคือผิดนะคะจริงๆแล้วคำนี้ก็คืออ่านว่าภูมิใจนะคะซึ่งถ้านักเรียนสังเกตที่คำว่าภูมิก็คือจะมีมอม้าและมีสระอิอยู่บนตัวสะกดนะคะอ่าซึ่งเราจะไม่อ่านออกเสียงสระอินะคะเราจะอ่านว่าพออูมอภูมิ จอไอใจนะคะอ่าคำนี้อ่านว่าภูมิใจนะคะเด็กๆและคำสุดท้ายนะคะคำว่า ประวัตินะคะ ประวัติคำนี้เนี่ยนักเรียนสังเกตนะคะที่คำว่าวัดจะมีตอเต่าสระอินะคะซึ่งสระอิตัวนี้เราจะไม่อ่านออกเสียงสระอินะคะซึ่งสระอิตัวนี้ก็คือจะอยู่บนตัวสะกดนะคะตอเต่าตัวนี้ก็คืออยู่ในมาตราแม่กดนะคะดังนั้นคำว่าประวัติเวลาอ่านก็คืออ่านว่าปรอะประ หอวอะดอวัดนะคะอ่าและนี่นะคะก็คือจะเป็นตัวอย่างคำนะคะในกลุ่มที่สามที่ไม่อ่านออกเสียงสระอิและสระอุนั่นเองนะคะเด็กๆช่วงกิจกรรม ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ทบทวนเรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงกันไปแล้วนะคะค่ะและกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะให้เด็กๆนำชุดกิจกรรมใบงานขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเปิดไปที่ใบงานวิชาภาษาไทยนะคะอ่าเราจะทำใบงานที่สิบสองนะคะก็คือใบงานหน้านี้เลยเด็กๆเปิดไปที่ใบงานหน้านี้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆเจอแล้วก็ให้เด็กๆดูคำชี้แจงก่อนเลยนะคะคำชี้แจงก็คืออ่านคำต่อไปนี้แล้วจำแนกคำที่มีตัวอักษรไม่ออกเสียงนะคะค่ะซึ่งเขาก็จะกำหนดคำมาให้เราในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะอ่าซึ่งเราก็จะจำแนกคำเหล่านี้นะคะลงในตารางนะคะจำแนกคำที่ไม่ออกเสียงพยัญชนะและสระที่เขากำหนดนั่นเองนะคะก่อนอื่นค่ะเรามาดูคำในตารางกันก่อนนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างเด็กๆมาฝึกอ่านคำในตารางไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ สูตร ภาคภูมิ บัตร เนรมิต พรหม ทัศนาจร ตักบาตร ธรรมชาติ จักรพรรดิ มหาสมุทร พราหมณ์ สมมุติ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นคำที่เขากำหนดมาให้เรานะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง คำนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องนำคำต่อไปนี้นะคะ มาแยกลงในตาราง สาม ช่องด้านล่างนะคะอ่าทีนี้เขาก็จะกำหนดหัวมาให้แล้วนะคะ ที่เป็นข้อความนะคะอ่าตารางแรกก็คืออ่าแยกคำที่ไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ ต่อไปตารางช่องที่สองนะคะ แยกคำที่ไม่ออกเสียงหอหีบนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องไปดูพิจารณาคำจากด้านบนนะคะ แล้วก็นำคำที่ไม่ออกเสียงหอหีบลงมาเขียนนะคะ ค่ะ และตารางที่สามนะคะ ให้แยกคำที่ไม่ออกเสียงสระนะคะ นั่นก็ได้แก่สระอะไรคะเด็กๆอ่านั่นก็คือสระอิและสระอุนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งจากตารางทั้งสามช่องนี้นะคะ เราก็จะต้องไปพิจารณาเลือกคำจากด้านบนมาเติมนะคะ ตามหัวข้อที่เขากำหนดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างสักสามคำนะคะเด็กๆ ค่ะ เริ่มจากคำที่ไม่ออกเสียงรอเรือกันก่อนนะคะ ในตารางช่องแรก อ่า ทีนี้คำที่ไม่ออกเสียงรอเรือจากคำด้านบนมีคำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆ อ่า คำแรกเลยก็คือคำว่าสูตรนะคะ คำแรกเลย คำว่าสูตร อ่า ซึ่งคำว่าสูตรเนี่ยจะมีรอเรือใช่ไหมคะ รอเรืออยู่หลังตัวสะกด แต่ว่าเวลาอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ อ่า ดังนั้นคำว่าสูตรนะคะ เราก็จะมาเติมในตารางช่องแรกนะคะ คำที่ไม่อ่านออกเสียงรอเรือนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ คำที่ไม่ออกเสียงหอหีบ อ่า เราก็ไปดูข้อความด้านบนที่เขากำหนดมาให้นะคะ ว่า อ่า มีคำใดบ้างที่ไม่อ่านออกเสียงหอหีบนะคะ อ่า นักเรียนเจอไหมคะว่าคำไหน อ่า ครูกิ๊ฟเจอแล้วนะคะ ก็คือคำว่าพรหมนั่นเองนะคะ คำว่าพรหมนะ ซึ่งคำว่าพรหมเนี่ยจะมีหอหีบปรากฏอยู่ในคำด้วย แต่ว่าเวลาอ่านจะอ่านว่าพรอุมพรหมจะไม่อ่านออกเสียงหอหีบนะคะ อ่านำคำว่าพรหมลงมาเติมในคำที่ไม่ออกเสียงหอหีบเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ คำที่ไม่ออกเสียงสระนะคะ อ่า ก็ได้แก่สระอุและสระอินั่นเองนะคะ อ่า เราไปพิจารณาคำในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะว่ามีคำใดบ้างที่ไม่อ่านออกเสียงสระนะคะ เด็กๆเจอไหมคะ อ่า คำที่ครูกิ๊ฟเจอก็คือคำว่าภาคภูมิ นะคะคำว่าภาคภูมิ ซึ่งคำว่าภูมิเนี่ยจะมีสระอิอยู่ที่ตัวสะกดนะคะมอม้าอ่าทีนี้คำว่าภาคภูมิคำว่าภูมิเนี่ยจะอ่านว่าพออูมอภูมิ เราจะไม่อ่านออกเสียงสระอีนะคะ ค่ะดังนั้นเราก็นำคำว่าภาคภูมิมาเขียนลงในตารางช่องที่สามนะคะ ก็คือคำที่ไม่ออกเสียงสระนั่นเองนะคะ ค่ะครูกิ๊บก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ อย่างละหนึ่งคำแล้วนะคะอ่าทีนี้อีกเก้าคำที่เหลือนะคะ เดี๋ยวครูกิ๊บจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำนะคะ ฝึกแยกประเภทของคำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำคำที่เขากำหนดให้ด้านบนนะคะ มาเขียนแยกลงในตารางให้ถูกต้องอีกเก้าข้อนะคะ เด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งงาน ให้คุณครูได้ตรวจเช็คการส่งงานให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ค่ะ และในช่วงบ่ายเราก็จะกลับมาพบกับการเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและวิชาสังคมนะคะเด็กๆ